สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ฟางมี Honda City 1.2V ปี 2012 นะคะ สีดำสวยๆ มาแนะนำค่ะ สำหรับคันนี้นะคะเพชรยนต์ของเราตั้งขายอยู่ที่ 289,000 บาทค่ะ เลขไมล์ใช้งานไปอยู่ที่ 160,000 กว่าโลเท่านั้นนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ผ่อนเพียงเดือนละ 6,000 บาท สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 0642539366 นะคะ ในส่วนของรายละเอียดตัวรถ ลูกค้าจะได้ไปพร้อมกับป้ายทะเบียน 1กไก่ยยักษ์ 4790 กรุงเทพมหานครค่ะ กระจังหน้าโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับไฟหน้า multi-reflector แล้วก็ได้เป็นไฟตัดหมอกคู่หน้าด้วยค่ะ ถัดมานะคะ ในส่วนของล้อแม็กได้เป็นแม็กขอบ 15 นะคะ สวยๆเลย กระจกมองข้างนะคะ ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ มือจับประตูโครเมียมนะคะ เหลี่ยมสันรถคมชัดเจนสวยๆเลยนะคะ ลูกค้า เหลี่ยมสันรถคมชัดเจนสวยๆเลยค่ะ สีดำนะคะ ให้ความหรูหรานะคะสำหรับใครที่ชื่นชอบสีดำเนาะตอนนี้มีเข้ามาแล้วนะคะสำหรับ Honda City 1.2V นะคะ ปี 2012 ผ่อนสบายๆเลยนะคะคันนี้ กระจกเดิมแท้โรงงานทุกบานนะคะ รับประกันโครงสร้างไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักหรือว่าจมน้ำมาแน่นอนค่ะเดี๋ยวฟางพาดูในส่วนของโครงสร้างนะคะ ตัวรถเลย เม็ดอาร์ตนะคะ ลูกค้ากลมๆสวยๆเลย ลูกค้าสามารถเข้ามาดูรถจริงนะคะ แล้วก็ดูโครงสร้างได้ ทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้ในส่วนของเบาะผู้โดยสารตอนหลังนะคะ ใหม่ๆเลยนะคะ สีเบจเบาะใหม่ๆสวยๆเลยนะคะ ภายในไม่มีช้ำเลย มาพร้อมพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ เครื่องเล่น CD แอร์แบบอนาล็อกนะคะ คอนโซลหน้าได้เป็นสีดำนะคะ ไม่มีช้ำเช่นกันนะคะ สวยๆเลย ฝ้าเพดานด้านบนไม่มีรอยยันรอยขีดรอยขูดใดๆเลยนะคะ ในส่วนของฝั่งผู้โดยสารตอนหน้านะคะ เบาะหนังสีเบจสวยๆเลยค่ะ หัวน็อตตามซอกประตูนะคะ ไม่มีถูกไขไม่มีขยับเลย เพจรถนะคะ ติดอยู่ชัดเจนค่ะ แน่นๆเลยนะคะ เม็ดอาร์ตกลมๆสวยๆเลย รับประกันโครงสร้างนะคะ เดิมแท้ทั้งคันแน่นอน สำหรับใครนะคะที่สนใจหรือว่ากำลังมองหาอยู่นะคะ กระจกบานหน้านะคะ ก็เดิมแท้โรงงานเช่นกันนะคะ กระจกเดิมแท้ทั้งคันเลยนะสำหรับคันนี้นะคะ ราคา 289,000 บาทเท่านั้นนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ผ่อนเพียงเดือนละ 6,000 บาทค่ะ ผ่อนสบายๆเลยนะคะ ใครที่ชื่นชอบเนาะ ตัว Honda City นะคะ ก็ลองเข้ามาดูรถนะคะ หรือว่าสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้เลย ในส่วนของโครงสร้างด้านหลัง หัวน็อตนะคะ ลูกค้า ที่ประตู เดิมๆสวยๆเลย เม็ดอาร์ตกลมๆนะคะ เม็ดอาร์ตกลมๆเลย ภายในก็มาพร้อมกับถาดรองสัมภาระมาให้นะคะ อันนี้ติดแก๊สนะคะ ติดแก๊สโดนัท โครงสร้างเดิมนะคะ ลูกค้า โครงสร้างเดิมเลย สีดำนะคะ เกียร์ออโต้ภายในสีเบจนะคะ เดี๋ยวฟางพาดูในส่วนของโครงสร้าง ด้านหน้าต่อเลยค่ะ ในส่วนของโครงสร้างหน้าตัวรถนะคะ ลูกค้า หัวน็อตนะคะ ตามจุดต่างๆนะคะ ยังคงมีสีมาร์กจากโรงงานติดอยู่เลยนะคะ ภายในนะคะ ก็แห้งๆเลย เครื่องยนต์ไม่มีคราบไหลเยิ้มของน้ำมันเลยนะคะ สวยๆเลยนะคะ ไม่มีชนหนักมาแน่นอน สำหรับคันนี้นะคะ เป็น Honda City นะคะ 1.2V ปี 2012 นะคะ เจ้าของเดิมติดแก๊ส LPG มานะคะ ราคา 289,000 บาทเท่านั้น สำหรับใครนะคะที่สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 0642539366 นะคะ ก่อนจากกันไปวันนี้ฟังฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ฟังด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ